และก็ชอบความแตกต่าง เพราะเราเข้าใจดีว่ารถนะคะของคนรุ่นใหม่ไม่ได้เป็นแค่ยานพาหนะในการนำพาการเดินทาง แต่ว่ายังบ่งบอกถึงรสนิยมนะคะ แล้วก็ไลฟ์สไตล์อีกด้วย โดยกลุ่ม target ของลูกค้าเรานะคะ หลักๆแล้วจะเป็นกลุ่มลูกค้าที่มีไลฟ์สไตล์แบบ e-lohas นั่นคือการใช้ชีวิตแบบคุณภาพชีวิตที่ดี พร้อมๆไปกับสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน มุ่งสู่การเปลี่ยนอนาคตอย่างมีสไตล์ องค์ประกอบหลักในการสร้างแบรนด์ OMODA ขึ้นมานะคะ จะมีด้วยกัน สี่ หัวข้อหลักใหญ่ๆ อย่างแรกเลยก็คือ Futuristic Fashion ดังที่ทุกคนนะคะจะเห็นจากที่รถเส้นสายการออกแบบต่างๆ จะชี้นำว่าการออกแบบของรถมุ่งเน้นไปสู่การออกแบบแฟชั่นแห่งโลกของอนาคต อย่างที่สองนะคะ อิเล็กทรอนิกส์เทคโนโลยี นั่นคือยนตกรรมนะคะที่ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ไฟฟ้า และยังเพิ่มความสนุกสนานในการขับขี่รวมทั้งมีความปลอดภัยสูง การตอบโจทย์ของการออกแบบของรถเรานั้นทำมาเพื่อกลุ่มคนนะคะ ที่เรียกว่ามีรูปแบบการใช้ชีวิตแบบ Lohas Lifestyle และอย่างสุดท้ายเลยนะคะ ก็คือเรื่องของ environmental sustainability คือเราเน้นการสร้างยนตกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน เมื่อพูดถึงเรื่องนี้แล้วนะคะในทางของ OMODA เองในระดับนานาชาติ เราได้มีการร่วมมือกับองค์กรที่เรียกว่า ไอ ยู ซี เอ็น นะคะ เพื่อร่วมมือกันปกป้องพื้นป่าชายเลน แล้วก็ชายทะเลของประเทศสเปน ส่วนในของประเทศไทยเรานั้นนะคะ เรามีการจับมือกับ partner Earthology Studio นะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ไลฟ์สไตล์ที่มุ่งเน้นเรื่องของสิ่งแวดล้อม เราได้มีการออกแบบนะคะ แล้วก็ผลิตชุดยูนิฟอร์มของที่ปรึกษาการขายของเราทุกคนนะคะ ด้วยเส้นใยจากพลาสติกรีไซเคิล ในหนึ่งชุดยูนิฟอร์มนะคะ จะประกอบไปด้วยกระบวนการรีไซเคิลขวดพลาสติกถึง สี่สิบ ขวด หรือลดมลภาวะของคาร์บอนไดออกไซด์ลงประมาณ ยี่สิบห้า กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์ นอกเหนือจากที่เราจะมุ่งเน้นในเรื่องของผลกระทบของสิ่งแวดล้อมแล้ว ก็ยังตอกย้ำแบรนด์ของเราในเรื่องของแฟชั่นแห่งอนาคตอีกด้วย นอกเหนือจากที่เรานะคะจะมุ่งพัฒนารถให้ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของกลุ่มคนรุ่นใหม่แล้วนะคะ เราก็ยังจะมีการสร้าง community ขึ้นมานะคะ เพื่อเป็นการรวมกลุ่มของคนที่ใช้รถ OMODA ให้เราเป็นมากกว่ารถยนต์นะคะ ผ่านคอนเซปต์ของ O Universe ค่ะ และตอนนี้คิดว่าทุกคนก็ตั้งใจตารอคอยแล้วนะคะ สิ้นสุดการรอคอยสักทีค่ะ The Wait is over พบกับปรากฏการณ์ O-PHENOMENON และ OMODA ซี ไฟว์ อี วี Drive e-Future ค่ะ
When the power and beauty of lightning streak across the night sky, it creates a marvelous natural phenomenon, as if announcing the arrival of immense energy to the earth. The energy of the future taking you on a limitless exploration of the world, allowing you to witness the world in a way you've never imagined. A world ignited by the pulse of future technology. A world that allows us to deeply connect with nature. A world that redefines your life with style. Welcome to the O Universe.
Hey, OMODA, we are ready for a new era.